Welcome to Prephim Channel
Welcome to PREPHIM Channel สวัสดีค่ะกับพบกับบูม
กับหว่องด้วยครับทำไมชอบพูดตัวเองคนเดียว
ใช่เย่ <laughs> ลืมเออลืมเป็นไงเป็นไงวันนี้สถานที่เป็นไงคะว่อง
เออ เออทำไมอ่ะวันนี้มันแปลกๆ เกิดอะไรขึ้นเหรอ
แปลกวะล่ะ เรามาขอกราบอ้อนวอนเขาไงว่าแบบขอได้ไหม ขอยืมใช้สถานที่ได้ไหมอย่างงี้ไง
ทำไมต้องขนาดนั้นครับ
ไม่รู้อยากไม่รู้คิดมุกไม่ออกตอนเนี้ยก็แบงค์เหมือนกัน
อะไรของเธอวะ พูดไม่รู้เรื่องทุกคลิป
<laughs> ก็เป็นปกติไหมล่ะ
คือวันนี้จริงๆแล้วอ่ะบูมมันมีของมาโชว์เออ
เออ ใช่ คือบูมมี item ใหม่ค่ะทุกคน อยากแบบมาโชว์ อยากว่าทุกคนต้องมีอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอยากจะมาบอกของดีอะเนาะ
อะไรครับ คืออะไรครับ
ไม่บอก
ไม่บอกจะพูดทำไมเนี่ย
โอ้โห คนเขาก็เห็นกันหมดแล้วปะต้นคลิปได้ insert ขนาดนั้นอะ
อ๋อ อ่ะโอเค งั้นก็ไม่ต้องพูดอะไรแล้วดิ
เอาไม่ เดี๋ยวเขาพูดขอนิดนึงอย่าขัดอย่าขัด
ฮะ อ่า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 เอาเอาหน่อย เอาหน่อยอ่ะ
เป็นไง กางเกงยีนพี่หมี bearbeary นั่นเองค่ะทุกคน
โอเค งั้นก่อนที่เราจะไปพูดถึงกางเกงตัวนี้กันว่ามันดียังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดู ที วี ซี ของกางเกงตัวนี้กันก่อนดีกว่า
อ่ะ
แล้วลงไปทำอะไร
น้องกัน น้องกันไปทำอะไรตรงนั้นคะเนี่ย
ถามเหมือนกูเลย
กัน
ถามเหมือนกูเลย
ทำไมช่วยผมก่อน ว้า ว้าเธอ
อย่าง
เธอช่วยจับจับมือกันเลยนะ
อย่างอย่าง
อ๋อ
ยังมีเวลา
น้องน้องกัน จับมือพี่น้องกันจับมือพี่ค่ะนี่ไงจับมือพี่สิ
จับมือพี่ก็ได้นะคะน้องกัน
ลองดู กันกันรอก่อนนะ เอาอะไรเนี่ย
โอ้โห
กันพี่มาแล้วไม่ต้องห่วง
เลือกมาได้ดี
ลองดู
นี่มันหญ้านะ
น้องกัน
ใครเอา
รอพี่แป๊บนึงก่อนนะอย่าเพิ่งลงนะ
จริงๆน่าให้กินเข้าไปเลย
เฮ้ยเฮ้ย
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง กันจับ
อ่า
เฮ้ย
จะดีเหรอพี่
กันฟังพี่นะ นี่เป็นเนื้อผ้าทีสี่ร้อยเส้นใยพิเศษเหนียวทนทาน
โอ้โห
เป็นไงล่ะ
จับเถอะ
อันนี้รอดตายแน่
แล้ว
เฮ้ย
หน้าแบบว่า หน้าแบบหนักมาก
คือผู้ชายน่าจะหนักมากเลย
เออ
นี่แสดงว่ากางเกงยีนน่ะเขาทนจริง ผู้ชายตัวหนักยังดึงขึ้นมาได้
อ๋อ ผู้หญิงคนนี้ชอบน้องการ
อ่า ในที่ทำงาน ต่อยนะ ยังไง
ยังไงอะ
หน้าเขาห่าอยู่อะ
เออจริง เฮ้ย
ทำไมไม่ปีนมาแต่แรก
คนอะไรอะแค่อันนี้ติดหัวก็หล่ออยู่
ว่าแล้ว
เธออยากไปถอดกางเกงเขาเหมือนกัน
หลอกนะใช่ไหม ดีใจจังเลยอะน้องกัน
ขอบคุณนะครับที่ช่วยชีวิตผมไว้
บ้าจริง
เนี่ย
กางเกงยีนพี่ยืดหมดแล้ว เดี๋ยวผมซื้อให้ใหม่นะครับ
นี
อุ๊ย่ น้องกันไม่เป็นไรเลยค่ะเพราะว่ายีนตัวนี้เนี่ยนะคะมีคุณสมบัติในการคืนตัวของเส้นได้
อ่ะอ่ะ
โอ้โห
คืนรูปและคงสภาพเดิม
โอ้โห
เออ
ที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะคะคุณสมบัติของเขาเนี่ยไม่ได้หมดเพียงแค่นั้นค่ะ
อ่ะ
หากได้สัมผัสใกล้ๆเนี่ยนะคะตรงนี้จะรู้ได้ทันทีเลยนะคะว่าเส้นด้ายของเขาเนื้อผ้าของเขามีความนุ่มและเย็น
จริงจริง
เวลาสวมใส่ใส่สบายค่ะเหมือนกับว่าเราไม่ได้ใส่เลย
ครับ
อ่ะ
ใช่
พี่ไม่ได้ใส่ครับ
เออใช่
เนี่ยนะ
ใช่
ใช่ครับพี่ไม่ได้ใส่ครับ
อยากเย็นบ้างล่ะ
อยากเย็นไหมล่ะ
ใส่สิ ใส่ไม่ใส่เย็นเหมือนกัน
เออจริงจริง
bearbeary ยีนนุ่มเย็นใส่สบาย
โอ้โห
ไม่บีบก้นช่วยยกสะโพกโอบกระชับเอว ใส่แล้ว
เออ
สวย
ผมหมายถึงกางเกงยีนนะครับ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs>
โอ้โห
เอ๊
หมอนเปียกด้วย
ะ
เฮ้ยแฉะหมดเลย
เอ้า
เอาเอานะ
แฉะหมดเลยเนี่ย
อย่างน้อยยีนที่ใส่อยู่ในฝันเนี่ย ก็มีอยู่จริง
นี่ใส่กางเกงยีนนอนเหรอคะ
bearbeary
เออแต่สบายไง
ยีนในฝัน
มาเมื่อคืนแห้งไอ้ยเมื่อคืน
ผู้สวมใส่เท่านั้นถึง
นะ
เมาแหละ
จะรู้
bearbeary
เออ พี่ไปกินข้าวกับผมไหมครับ
โอ้โห่
นี
เอาละ
มาได้ในชีวิตจริงว่ะ
เป็นไงบ้างอันนี้
ดีนะฮาดี
สำหรับบูมอะบูมรู้สึกว่าเขาเรียกว่าอะไรอะคือเหมือนคุณใส่กางเกงยีนนอนไงตอนแรกบูมคิดว่าเฮ้ยใส่กางเกงยีนนอนคนเรามันก็ต้องอึดอัดอย่างนี้ถูกไหมแต่เอาจริงๆนะมันเย็นนะเว้ย
เราว่าจริงๆแล้วอ่ะคือเขากำลังจะบอกว่า
Yes.
เออ
ไอ้ช็อตเนี้ยช็อตที่แบบว่าตื่นมาใส่กางเกงอยู่เมื่อคืนก็นอนก็ใส่สบายเหมือนกันเหมือนกางเกงนอนเลย
ใช่ไง เออแล้วเป็นไงโฆษณาตัวนี้
ชอบตอนถอดกางเกงก็คือถ้าเป็นเราเป็นผู้ชายคนนั้นเราขึ้นมาได้อย่างรวดเร็ว
เฮ้ยแต่ว่าน้องกันหล่อ
อ่า
เอาจริงถ้าเราเป็นผู้หญิงคนนั้นเราก็ช่วยนะ
แฟนคนที่เท่าไหร่
สามร้อยแปดสิบเก้าจุดสอง
มั่วไปเรื่อยตัวเลขเนี่ย
น้องกันงานดีนะน่ารักเป็นเราเราก็ช่วย
คือถ้าถ้า ถ้างานไม่ดีเธอจะไม่ช่วย
ก็คิดดูก่อน
รู้เลยเป็นคนยังไง
<laughs> แต่บุมชอบนะชอบความคลั่งรักแบบนี้ชอบความแบบเพ้อฝันเพราะบุมชอบบุมก็เป็นในช่วงนี้แบบว่าศิลปินเกาหลีแบบอุ้ยคนนี้น่ารักอะ
อืม แต่เราหาตรงนี้เนี่ยตอนแรกเกาะกิ่งไม้ใช่ปะคือมันก็อยู่นิดเดียวนะแต่พอดึงขึ้นมาปุ๊บคือตกลงไปอีกรอบหนึ่งแต่ไม่รู้ปีนขึ้นมาได้ยังไงทำไมไม่ปีนตั้งแต่แรก
เออ แต่ว่า อาจจะไม่ อาจจะไม่ตกไงอาจจะแค่แบบว่าอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยเอาจริงๆแล้วพอตื่นมา ผู้ก็ยังอยู่นะจ๊ะไม่ใช่ว่าแบบมีแค่กางเกงอยู่
ผู้ไม่อยู่สิ
ผู้ก็ใช่โอเคตอนตอนตื่นนะผู้ไม่อยู่แต่หมายถึงตอนที่ไปทำงานอะผู้ชวนไปกินข้าว
เออ อาจจะเป็นเพราะว่าแบบใส่กางเกงตัวนี้ไปไง
ใช่ค่ะกางเกงพี่หมี bearbeary ดูดู
คือช็อตตั้งใจจัดอะ <laughs> ตั้งใจจนแบบว่าเก้าอี้เด้งแล้วบูมเป็นไงครับใส่กางเกงยีนพี่หมีแล้วรู้สึกไงบ้างครับ
ตั้งใจ รู้สึกยังไงอยากให้เราถอดปะล่ะเดี๋ยวเธอจะได้ดูว่ามันยืดจริงหรือเปล่า
เอออยากรู้เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปหาเหวกัน เธอก็ถอดไป
ทุกคนคือกางเกง bearbeary นะคะต้องมีกางเกงพี่หมีเนี่ยต้องมีทำไมรู้ไหมเพราะมันใส่สบายแล้วมันดีมาก
แล้วทำไมทำไมทุกคนเขาต้องเชื่อเธอเขาจะรู้ได้ไงมันดียังไงบ้าง
ได้ก็เพราะว่าสำหรับเรากางเกงยีนพี่หมีเป็นกางเกงยีนที่เกิดมาเพื่อผู้หญิงไทยเลยเพราะยีนพี่หมีนี่นะสามารถแก้ปัญหาสรีระผู้หญิงไทยได้หมดจะหุ่นแบบไหนก็ใส่ปังอะเข้าใจเป้าผู้หญิงไทยเนี่ยชอบมีปัญหาเกี่ยวกับ skinny เพราะเราชาวผู้หญิงไทยจะมีหุ่นที่หลากหลายมากๆจะเป็นสะโพกใหญ่สะโพกเล็กเอวใหญ่เอวเล็กมีก้นไม่มีก้นหรือจะเป็นสาวตัวเล็กแบบบูมสาว plus size มันมีหลากหลายมากๆอะแต่ยีนพี่หมีทุกรุ่นออกแบบมาเพื่อเป็นยีน skinny มหาชนผู้หญิงชาวไทยเลยอะจะหุ่นไหนก็ใส่เลิศเพราะ pattern เขาดีมากจริงๆแล้วบอกเลยนะว่าดีไซน์สวยมากๆเห็นไหมได้ feeling ความเป็นยีนแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมมีให้เลือกหลายรุ่นหลายไซส์หลายสไตล์จ้าพอเราพอบูมใส่แล้วมันงามขนาดไหนบูมชอบชอบมีหลายรุ่นหลายไซส์ขนาดอย่าลืมไปพอกันเนอะ
เป็นไงครับเป็นไงครับโอ้โหเหงื่อออกเลยโอ้โห
เหนื่อยจริง
เล่นเต็มมากนะคลิปนี้
นั่นแหละค่ะก็อย่างที่บูมบอกไปนะคะก็ไปย้อนดูเองนะคะเพราะว่าไม่ไหวแล้วถ้าสมมติให้ทำอีกรอบคือกระดูกเมื่อกี้ที่รักเอาจริงๆนะตอนเมื่อกี้กึกนิดนึงนะ
โอ้โห เออ คือมันก็สมควรแล้วครับเพราะว่าจริงๆแล้วคือพี่บูมเขาอายุมากแล้วครับ
แรงอ่ะ
แต่ที่เห็นเขาหุ่นดีแบบนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่แบบนี้นะครับแต่เพราะว่าเขาได้กางเกงยีนพี่หมี
เฮ้ย
เพราะกางเกงยีนพี่หมีเนี่ยเขามีความยืดหยุ่นทำให้บูมใส่แล้วเนี่ยมันเข้ารูปเพราะว่าเขาคำนึงถึงสรีระของผู้หญิงทุกคนบนโลกใบนี้
คือรุ่นรุ่นของบูมเนี้ยเป็นรุ่น บี ที สองศูนย์ห้าแปด เป็นรุ่นเดียวกับที่แบบเนี่ยเนี่ยที่นางเอกโฆษณาใส่เลยอะ
อ๋อ
รุ่นเดียวกันเลยนะคะ
แสดงว่ารุ่นนี้นี่ช่วยชีวิตคนได้
ใช่รุ่นนี้ชีวิตคนได้จริงเนี่ยจริงใส่แล้วหุ่นเป๊ะปังคือเขาก็หุ่นดีนะเว้ยแบบใส่แล้วดูแบบอืมดูหุ่นดีในโฆษณาอย่างเงี้ย
อ๋อ อืม แล้วตอนไม่ใส่อ่ะ
ก็ดีเหมือนกัน
คือใส่กับไม่ใส่ก็เย็นเหมือนกันครับทุกคน
Yes.
<laughs> คือบูมอะปกติบูมเป็นคนไม่ค่อยมีก้นอันดับแรกของการที่บูมไม่ชอบใส่ยีนเพราะว่าเป็นคนที่แบบไม่มีสะโพกไม่มีก้นอะไรอย่างเงี้ย
แค่ตูดป่ะ แล้วอย่างอื่นอ่ะ
มีหมด <laughs> แต่พอบูมมาใส่อันเนี้ยเอาจะบอกว่าหว่องยังพูดเลยว่าสวยใช่ปะแล้วหว่องเออหว่องบอกเออกางเกงตัวนี้เนี่ยสวยดีเพราะว่า
อ๋อ ใช่ พูดว่าไม่สวยได้เหรอ
คือมันกระชับสัดส่วนดีมากเนี่ยมันสามารถแบบเสริมแบบดันเนี่ยอย่างที่บูมบอกไปอ่ะเพราะว่าเวลาบูมใส่ของอันอื่นบูมจะเป็นคนที่แบบว่าคันคันคันทุกอย่างบนโลกใบนี้บูมคันบูมคนคอยแพ้ง่ายแต่บูมใส่กางเกงของพี่หมีbearbeary
อืม
นี่นะคะก็คือไม่คันเอาจริงๆไม่คันนะบูมบอกตลอดทางกับบอกเลยว่าบอกไม่คันเออใส่ดีใส่สบายเอาจริงเนี่ยเห็นไหมผู้ใช้จริงทดลองจริงก็คือเพิ่งใส่เนี่ยใส่เลยใส่จริงๆเนี่ยดีเนี่ยรูปทรงก็ดีแล้วมันเข้ารูปอย่างที่บอกคือเข้ารูปแล้วที่สำคัญค่ะเมื่อกี้ที่บูมทำให้ดูก็คือมันยืดหยุ่นดีมากมันยืดหยุ่นดีมากใส่สบายจนเหมือนแบบว่าไม่ได้ใส่เหมือนตอนที่นางเอกนั่นแหละตื่นมาแบบอ้าวใส่กางเกงยีนนอนเหรอแต่คือมันใส่สบายมากกว่าใส่ชุดนอนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทุกคนขามันสามารถที่แบบว่าเวลาหว่องเมากับดึกอะไรอย่างเงี้ยมันสามารถแบบก้านคอหว่องได้อย่างเงี้ย
อืม อืมอืม แสดงว่ากางเกงยีนนี้อันตรายกับผู้ชายเหมือนกันนะ
<laughs>
<laughs> ก็ใครที่หาของขวัญให้แฟนอยู่ อยากจะให้แฟนใส่กางเกงแบบทรงสวยๆนะ จะได้แบบว่าสัดส่วนโค้งเว้าแบบแจ่มๆ นี่เลยครับ กางเกงยีนพี่หมีครับ bearbeary นะครับผม
ต้องมีของมันต้องมีทุกคนเรา
จริงๆแล้วอันที่ผมชอบสุดเลยของกางเกงยีนตัวนี้ผมชอบนี่
ผมยืนให้ก็ได้
ผมชอบป้าย ผมว่ามันมันดูแจ่มดีเออ
มัน มันนูนๆเนี้ยมันสวยอะเออชอบโอเคเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใน description นะคะแล้วก็ไปหาซื้อกันนะทุกคนของมันต้องมีแบบไปเลือดปังๆไปด้วยกันนะคะสาวๆค่ะ
ใช่ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะแล้วก็ดูคลิปอื่นๆของพวกเรานะคะถึงไม่ใช่ reaction เพลง rap อะไรอย่างเงี้ยก็ดูกันด้วยนะทุกคนนะ
แล้วก็ใครไปโดนมาแล้ว คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ
ใช่เออ
เจอกันคลิปหน้า บาย